สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการหล่อแม่พิมพ์รุ่นใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นแปดเหลี่ยม 75 ซมนะครับ EP นี้จะเป็นหล่อพร้อมชุดขานะครับ ปกติก็มีคลิปที่เป็นแยกอยู่แล้วนะครับ แยก EP ที่เป็นหล่อกระถาง EP 1หล่อขา EP 1นะครับ ทีนี้ก็เอามามัดรวมกันเลยนะครับ หล่อเป็น คลิปหล่อ เต็มเลยทั้งขาแล้วก็กระถางพร้อม ๆ กันเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับประมาณ 10 นาทีนี่ผมย่อ
พอประกอบแม่พิมพ์เสร็จก็ทำการทาน้ำมันนะครับทั้ง
ลงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนหลังจากประกอบแม่พิมพ์นะครับ
นอกและก็ภายใน ประกอบแม่พิมพ์เสร็จนะครับ
เราก็จะทาน้ำมันเครื่องนะครับ
นอกและใน
ใส่ตัวแม่พิมพ์นะครับ
เข้าด้วยกัน
เสร็จแล้วก็
ใส่ตัวหมุดล็อก
ทำการล็อก
ทั้งหมดนะครับสำคัญมากนะครับ
ตัวหมุดล็อกนะครับ
รุ่นใหญ่ๆนะครับสำหรับงานรุ่นใหญ่ๆตัวหมุดล็อกจะมีข้างล่างจะมีอยู่ 4 บน8 นะครับยังไม่จบนะครับเราต้องอะไรหนักๆนะมาทับไว้นะตรงกลางนะเพื่อไม่ให้ปูนนะมันดันตัวแม่พิมพ์ในขึ้นมานะครับ
ให้ทั่วทุกจุดนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ 4 จุดเนี่ยนะครับสำหรับกระถางนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะจะแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นน็อต นะครับล็อก แทนตัวหมุดล็อกจะดีที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำของหนักๆนะครับ
หินลงไปหน่อย
ถุงทรายหรือว่าอิฐ
แต่ว่าหินก็จะเป็นก้อนใหญ่ไป
อะไรต่างๆนะมากดทับแม่พิมพ์ นะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับ ใส่ให้เยอะที่สุด
เข้ารูไม่ได้
นะครับพอเวลาเราเทปูนขึ้นมาแล้วนะครับ ปูนจะดันตัวแม่พิมพ์ ด้านในนะครับ ขึ้นมาอาจจะทำให้แม่พิมพ์แตกเสียหายได้นะครับ จุดนี้ต้องระวังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการผสมปูนนะครับ สูตรผสมปูนเราก็ มีคู่มือให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับ อันนี้ก็จะใส่หินไปด้วยนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ เราจะทำการกรอกปูนนะครับ ปูนนี่ก็จะออกเหลวๆหน่อยนะครับ ไปทางเหลวเลยนะครับ ผสมหินนะครับเข้าไปนะครับ หินแนะนำเป็นหิน เกล็ดเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เวลาเทมันจะเทง่ายนะครับ ตัวนี้ผมมีแต่หินเบอร์ใหญ่นะครับ มันจะเลยทำให้ทำงานยากสักนิดนึงนะครับ เวลาเทนะครับ เพราะว่าตัวหิน มันลงค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเป็นหินเกล็ดเล็กก็จะเทสบายนะครับ อันนี้เราก็เทปูนลงไป เรื่อยๆนะครับ ทั้งเททั้งเคาะนะครับไปเรื่อยๆนะครับ คนหนึ่งก็เทคนหนึ่งก็เคาะนะครับ เพราะว่าตัวพิมพ์ใหญ่จะต้อง มีคนช่วยหน่อย จริงๆแล้วทำคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับ มีคนช่วยก็จะเร็วขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ใส่ลวดนะครับ ลวดเนี่ย จะใส่แบบผมก็ได้นะครับ คือตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ สอดให้มัน ทับกันประสานกันเข้าไปนะครับ ก็ได้หรือว่าใครขยันหน่อยก็จะผูกเป็นรูปร่างของตัวแบบกระถางเลยก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะทนหน่อยนะครับ อันนี้ทำแบบง่ายๆแบบผมนี่ก็ได้นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ากระถางเราก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากอยู่แล้วนะครับ แค่ปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แข็งแรงก็ อย่างที่บอกนะครับ ผูกเป็นรูปกระถางนะครับ ผูกเหล็กเหมือนการก่อสร้างทั่วไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็เทปูนไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มพิมพ์นะครับ เทแล้วก็เราคอยดูด้วยนะครับว่าตัว พิมพ์ในเนี่ยมีการดันขึ้นมาไหม ถ้า ดันขึ้นมาก็หาอะไรกดลงไปเรื่อยๆนะครับ หาอะไรเติมทับเข้าไปอย่าง ในคลิปนี้นะครับ ตอนแรกก็เติมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทีนี้พอมันดันก็เติมขึ้นมาจนเต็มนะครับ ว่าเอาอิฐประสานเอาปูนเอาถุงทรายอะไรต่างๆเติมนะครับ
เทแล้วประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับเรามาเคาะปูน
หลังจากนี้ครบ รอทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
ถ้ามีการ
เรามาเคาะอีกทีนะครับ
เราก็เติมปูน
เคาะแล้วก็ดู ปูนด้านในนะครับ ว่ามันมีการยุบไหมนะครับ
ที่เหลือเผื่อไว้เลยนะครับ
ถ้ายุบเราก็คอยเติมปูนเข้าไปนะครับ
ตอนนี้ก็
อันนี้ก็หมักปูน ไว้นะครับ หมักปูนไว้
อันนี้ก็
รอเติมนะครับกรณีถ้ามันยุบนะครับ
หมักปูน ทิ้งไว้นะครับ ปูนทิ้งไว้รอเติมนะครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยหลังจากปูนแห้งนะครับ อันนี้เราจะทิ้งงานไว้ประมาณ สมมติว่าหล่อ ตอนเย็น นะครับหล่อตอนบ่ายนะครับเราก็ ทิ้งไว้เลยข้ามคืนนะครับ หล่อเช้าแกะเย็นนะครับ หรือแกะเช้าอีกวันหนึ่งก็ได้นะครับ หล่อเย็นก็แกะเช้าหรือสายอีกวันหนึ่งก็ได้นะครับ ประมาณ 12-24 ชั่วโมงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการถอดแกะแม่พิมพ์นอกนะครับของขากระถางรุ่นแปดเหลี่ยมนะครับ ก็จะถอดตัว C นะครับ จะเห็นได้ว่าผมใช้ตัว C เยอะมากนะครับ เพราะว่า เฉพาะหมุดล็อกที่มากับตัวพิมพ์เนี่ย จะไม่สามารถเอาน้ำปูนอยู่ได้นะครับ ใช้ตัว C เสริมมันจะแข็งแรงขึ้นนะครับ งานจะเนียนขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอดพิมพ์ในนะครับของขานะครับ เราจะถอดพิมพ์ในก่อนนะครับ ถอดพิมพ์ในก่อนหรือพิมพ์นอกก่อนก็ได้นะครับ ตัวขานะครับ ไม่สำคัญเท่าไหร่ นะครับ วิธีการก็ค่อยๆเคาะนะครับ อันนี้จะเป็นการเติมน้ำเข้าไปนะครับ น้ำจะช่วยแรง ไป ช่วยดันแม่พิมพ์ให้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเคาะนะครับ ไล่อากาศไล่ลมไป ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ สำหรับพิมพ์ใหม่ๆนะครับ อาจจะถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวพิมพ์ยังไม่กินน้ำมันนะครับ ถ้ารอไปสัก 3-4 รอบแล้วมันจะถอดง่ายขึ้นนะครับ นี่ถอดเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ ก็จะใช้เกียงนะครับมาปาดแต่งเศษปูนที่มันยื่นออกมาตามรอยต่อของแม่พิมพ์นะครับ ให้เขา เรียบเนียนนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการถอด แม่พิมพ์ ของกระถางนะครับ กระถางเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับจะต้องถอดพิมพ์ในก่อนนะครับถอดพิมพ์ในก่อนเสมอนะครับอย่าไปถอดพิมพ์นอกก่อนนะครับ เพราะถ้าถอดพิมพ์นอกก่อนแล้วมันจะไม่มี ตัวช่วยประคองของชิ้นงานนะครับจะทำให้แตกร้าวได้นะครับเผลอๆอาจจะแตกเสียหายได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ดินน้ำมันนะครับอุดรูนะครับอุดตรงรูระบายน้ำอุด รูหมุดนะครับ เพื่อเราจะใช้น้ำนะครับกรณีที่เราถอดปูนแห้งนะครับ ใช้น้ำฉีดเข้าไปใน แม่พิมพ์นะครับอุดทั้ง ข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใจเย็นๆนิดนึงนะครับเราจะค่อยๆ เปิดร่องเปิดรูนะครับเพื่อให้เสียบสายยางเข้าไปได้นะครับเพราะว่า ในตอนแรกเนี่ย ตัวพิมพ์ในกับเนื้อปูนนะมันจะชิดกันมากนะครับน้ำจะเข้าไปค่อนข้างจะลำบากนะครับก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ค่อยๆเคาะช่วยไปด้วยนะครับ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็เคาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับออกเรียบร้อยนะครับ ออกเสร็จแล้วก็แต่งปากขอบเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการถอด พิมพ์นอกแล้วก็พิมพ์ก้นนะครับถอดพิมพ์ก้นก่อนนะครับ พิมพ์ก้นก็คือตัวด้านล่างเนี่ยครับ พื้นที่เราหล่อกระถางควรจะมีทรายรองด้วยนะครับ เพราะว่าตัวกระถางเนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับพอเราเทปูนไปแล้วนะครับเวลาเราพลิกไปพลิกมานะครับ ตัวน้ำหนักของกระถางมันจะกดทับแม่พิมพ์ขอบแม่พิมพ์เราแตกเสียหายได้นะครับถ้าเป็นพื้นปูนหรือพื้นดินธรรมดานะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดพิมพ์นอกนะครับการถอดพิมพ์นอกก็คือจะเคาะมาจากด้านล่างนะครับเพื่อ ถ้าเราเคาะมาจากด้านบนนะครับมันจะงัดลวดลายของกระถางนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ก็มีคลิปสอนอยู่นะครับในการถอดพิมพ์นอกไม่ให้ลวดลายแตกร้าวนะครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะครับแล้วก็มา ลงสีตาม ความต้องการนะครับตามความชอบนะครับอันนี้ผมลงเป็นสีเขียวมรกตนะครับ ประกายเพชรนะครับ โดยใช้เป็นเครื่องพ่นนะครับ ใครไม่มีเครื่องพ่นก็ใช้แปรงทาทั่วไปก็ได้นะครับ สีที่แนะนำก็จะเป็นสีอะคริลิกนะครับ หรือว่าเป็นสี ทากระเบื้องหลังคาก็ได้นะครับ ข้อดีคือเขาจะทนทานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานหล่อที่เราหล่อไว้นะครับ ตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ อันนี้ใช้จากแม่พิมพ์ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ รับรองว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ แม่พิมพ์ของเราถึงแม้จะเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการ แต่งทองนะครับ เพื่อ ให้กระถางดู สวยขึ้นดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ